ภาคอีสานเป็นของประเทศลาว ขอให้ลูกหลานทางฝั่งลาว ทวงคืนอีสาน อย่าปล่อยให้เป็นของไทยเด็ดขาด เพราะว่าเป็นของลาวมาแต่ก่อน สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนบว่าสิอยู่ได้ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่ายุโรปอยู่ไซกันแล้วแต่นะคะ ที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel ขอมีความสุขสบายดีกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะเป็นครู ก็ มาบอกกับลูกศิษย์ว่า ประเทศไทยภาคอีสานนั่นน่ะเป็นของประเทศลาว ให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยไปทวงกลับคืนมา อย่าให้เป็นของไทยเด็ดขาดนะคะ นี่เลยนะคะ คนนี้เลยค่ะ คนนี้เลยนะคะ โอ้โห นะคะ แล้วก็ ทำไมไม่คิดซะก่อนเนาะว่าก่อนที่จะเอามาพูดตรงนี้นะว่าเป็นของไทยหรือว่าของลาวกันแน่จริงๆนะคะ ถ้าจะพูดไปแล้วถึงความจริงเนาะนะคะ เมื่อสมัยก่อนโน้นน่ะเมื่อมีการล่าอาณานิคมอยู่ฝรั่งเศสก็เข้ามาแจกแจงในอ่า ทางเอเชียของพวกเราเนาะแล้วทีเนี้ย ฝรั่งเศสนั่นนะก็มา แยกดินแดนออกไปจากประเทศไทย ก็คือฝั่งลาวออกไปจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะฝรั่งเศสน่ะ ประเทศลาวก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ในสมัยนี้เนาะทีเนี้ยแยกออกไปแล้วก็เป็นประเทศลาวกับประเทศไทยคือเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะคะ ทีเนี้ย อาจารย์ลาวคนหนึ่งเขาก็สอนลูกศิษย์ลูกหาของเขาว่าประเทศไทยน่ะเคยเป็นของประเทศลาวมาก่อน ขอให้คนรุ่นหลังเนี่ย ไปทวงคืนภาคอีสานกลับมาให้ได้ เพราะว่าเป็นของลาวมาก่อนนะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าความรู้นี้เนี่ยได้มาแน่นมากเลยนะคะ โอ้ เป็นถึงอาจารย์นะคะ มีความรู้อย่างนี้มาสอนเด็กๆด้วยเนาะนะคะ แล้วไม่คิดเลยว่าอ่ะคนรุ่นหลังที่เขาโดนปลูกฝังหรือสอนสิ่งที่ผิดๆมาอย่างเงี้ย เขาก็จำกันมาว่าอ้าวเขาเป็นครูบาอาจารย์ แล้วเขามาสอนมาพูดอย่างนี้เนี่ย เราเป็นลูกศิษย์เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เราก็ต้องเชื่อคุณครูสิคะ ใช่ไหมนะเด็กก็จะต้องพูดกันอย่างนั้น แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ไปดูอีกทีดีกว่าไหมว่าประเทศไทยน่ะโดนเฉือนประเทศมาแล้วทั้งหมดน่ะสิบสี่ครั้งนะคะสิบสี่ครั้งถ้าประเทศไทยเรา ไม่เสียดินแดนให้กับประเทศอื่นๆไปประเทศไทยเราก็จะยิ่งใหญ่มากมายเลยนะคะทีเนี้ย ก็อยากจะบอกคุณครูคนนี้ว่าการที่สอนลูกศิษย์อย่างนี้เนี่ยไม่ดีเลยเป็นครูบาอาจารย์แทนที่จะสอนลูกศิษย์ว่า วิชาอันไหนที่มันพัฒนาบ้านเมืองวิชาไหนที่ทำให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองหรือว่าทำให้ผู้คนในประเทศเนี่ยมีอยู่มีกินหรือเจริญไปในวันข้างหน้าเหมือนกับประเทศไทยหรือว่าประเทศข้างบ้านอื่นๆเขาอ่าอย่างนั้นจะดีกว่าวิชาเรียนแบบนี้ยังจะมีค่ามากกว่าด้วยนะคะแต่เอาวิชาอะไรมาใส่เด็กเอามาให้เด็กแบบนี้เหมือนกับว่าเป็นการยุยงปงปั่นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้สืบทอด ความคิดเก่าๆของคนสมัยเก่าที่ยังฝังลึกอยู่จนถอนไม่ออกนั่นน่ะ ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้สืบทอดนั้นต่อไปพูดง่ายๆก็คือยืมมือเด็กมาทำ เรื่องที่ไม่ดีอย่างนี้ถูกต้องไหมคะนะคะพูดง่ายๆก็คือยืมมือเด็กเอามาทำเรื่องที่ไม่ดีดีกว่าในเมื่อตัวเองอ่ะก็ยังทำไม่ได้แต่ไปปลูกฝังให้กับเด็กมาทำเรื่องไม่ดีอย่างนี้เนาะนะคะ ถ้าภาคอีสานน่ะเป็นของคนลาวจริงนะคะแล้วทำไมอ่ะภาคอีสานถึงพูดกันคนละภาษากับคนลาวในประเทศลาว คนภาคอีสานเนี่ยถ้าเราไปจังหวัดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะพูดอีกสำเนียงหนึ่งนะไปขอนแก่นก็จะอีกอย่างหนึ่งไปเลยก็จะเป็นลาวส่งอ่าแล้วก็อ่าไป <coughs> อ่า สุรินทร์ก็จะไปอีกอย่างหนึ่งหรือว่าพูดแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ภาษาพูดก็คือจะเป็นภาษากลางเนาะนะคะก็คือภาษาไทยเรานั่นเองแล้วคนภาคอีสานส่วนนี้เนี่ยเขาพูดกันคนละอย่างกับภาษาลาวทางประเทศลาวเลยนะแล้วจะมาบอกได้ยังไงว่า ภาคอีสานน่ะเป็นของลาวมาก่อนแล้วถามความเห็นใจของคนลาวเขาดูบ้างไหมว่าเขาพร้อมใจสมัครใจจะไปเป็นลาวอยู่ประเทศลาวกันหรือเปล่า ขนาดทางภาคอีสานเราเนี่ยนะคะ แค่ภาคอีสานเนี่ยก็ยังเจริญกว่าประเทศลาวตั้งไหนๆแล้วนะคะใครเขาจะอยากไปอ อยู่ประเทศลาวที่ไม่มีความเจริญหรือไม่มีสวัสดิการอะไรให้กับสังคมเลยอย่างนั้นนะคะ การที่จะพูดออกมาสอนเด็กออกมาสำนึกดูบ้างหรือเปล่าว่าเป็นครูบาอาจารย์การที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเด็กทุกคนอ่ะเขาก็ฟังครูบาอาจารย์แต่ถ้าครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยก็ควรที่จะไปเรียนมาใหม่ได้แล้วนะคะไปเรียนไปศึกษามาใหม่ว่า ภาคอีสานเนี่ยเป็นของคนลาวจริงไหมเนาะนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราไม่มีฝรั่งในฝรั่งเศสในสมัยนั้นน่ะประเทศลาวก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเราเนาะนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองแทนที่จะไปช่วยกันคิดไปช่วยกันพัฒนาประเทศบ้านเมืองของตัวเองที่จะให้มีความเจริญเหมือนประเทศบ้านอื่นๆเขาเราจะได้พูดเต็มปากว่าบ้านเราเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะนะพัฒนาไปแบบว่า อ่าถึงแม้ว่าจะล้า หลังประเทศอื่นอยู่บ้างแต่เราก็มีความเจริญด้วยสองมือของเราแทนที่จะสอนลูกหลานแบบนี้ให้ลูกหลานนั้นฮึกเหิมอยู่ในประเทศให้ลูกลูกหลานเนี่ยมีความคิดที่จะพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองจะได้ไม่ต้องหนีไปประเทศอื่นไปทำงานอยู่ในประเทศอื่นแต่นี่อะไรคนทั้งประเทศของตัวเองน่ะจะไม่มีอยู่ในประเทศแล้วต้องไปอาศัยประเทศอื่นๆเขาอยู่ไปไม่ว่าจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าจะไปอยู่ไปลี้ภัยในประเทศอื่นๆเขานั่นน่ะแทนที่จะเอาประวัติศาสตร์ตรงนั้นน่ะมาสอนให้ลูกหลานได้เป็นบทเรียนว่าเมื่อครั้งหนึ่งอ่ะก่อนนั้นมาน่ะประเทศเราเคยลำบากย่ำแย่กันมาขนาดนี้นะจนกระทั่งคนในประเทศเราต้องหนีออกจากประเทศไปและไปพึ่งใบบุญประเทศอื่นๆเขาเรา คนรุ่นหลังอยู่ประเทศบ้านเรา ต้องพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปเท่ากับประเทศอื่นๆเขาเพื่อที่คนลาวที่เขาหนีออกจากประเทศไปได้กลับเข้าประเทศตัวเองนะคะแต่นี่กลับมายุยงส่งเสริมลูกหลาน ลูกศิษย์ให้มาทวงคืนประเทศ ไทยว่าภาคอีสานเป็นของประเทศลาวโอ้โหนะคะไอ้ตรงนี้เนี่ยฟังแล้วอะฟังไม่ขึ้นเลยฟังไม่ขึ้นเลยคุณครูคนนี้เนี่ยสงสัยจะตกประวัติศาสตร์ซะแล้วล่ะนะคะต้องกลับไปเรียนและเอามาสอนลูกศิษย์ใหม่แล้วเนาะนะคะคนอะไรเป็นถึงครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าลูกศิษย์ในโรงเรียนนะคะแล้วเนี่ย คิดแล้วอ่ะทำไมประเทศเขาน่ะไม่ได้ดูถูกหรือว่าไม่ได้ด้อยค่านะคะ ว่าทำไมคนในประเทศเขาถึงได้มีความคิดที่ อคติกับประเทศไทยนักถึงได้เกลียดประเทศไทยนักเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ในโรงเรียนสั่งสอน และก็ขัดเกลาจิตใจเด็กจากเด็กที่ว่าเป็นผ้าขาวให้กลายเป็นสีดำเกลียดชังประเทศไทยได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะเขามีครูบาอาจารย์กันอย่างนี้ไงล่ะคะ นี่แหละเขาว่า ถ้าจะ ดูว่าเราเป็นใครเนี่ยก็ต้องดูคนที่สั่งสอนเรามาด้วยเนาะนะคะว่าคนที่สั่งสอนเรามายังไงเราถึงได้มีนิสัยกันอย่างนั้นเนาะแทนที่จะคิดว่าลูกหลานน่ะเขาเป็นเด็กอ่ะถ้าเราสอนยังไงเขาก็ไปอย่างนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดไปลูกหลานก็จะผิดตามเราไปด้วยนะคะนี่แหละเขาว่า ไปเรียนมาใหม่เถอะนะคุณครูขาไปเรียนมาใหม่นะคะประวัติศาสตร์ไม่ได้จางหายไปไหนเลยแล้วก็นึกถึงซะก่อนว่า ครั้งหนึ่งผ่านมาหรือว่า กี่ครั้งผ่านไป คนที่ช่วยเหลือประเทศลาวมาตลอดนั้นน่ะก็คือประเทศไทยยังไม่เคยเห็นประเทศไหนๆเลยถึงแม้จะโดนเขาด่าเขาว่ายังไงก็ยังยื่นมือไปช่วยเขาอยู่ตลอดเวลายังยื่นมือไปให้ความช่วยเหลือเขาทั้งที่ว่าไปช่วยเขาก็ยังว่าเรามาเป็นคนไม่ดีไม่ช่วยเขาก็ว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วคนไทยเราหลายๆคนอ่ะคิดยังไงคะกับเรื่องนี้คิดยังไงบ้างคะเอาเป็นว่า ให้คุณครูคนนี้เนี่ย ไปเรียนประวัติศาสตร์มาใหม่ดีกว่าเนาะนะคะไปทบทวนจังครั้งที่ว่าฝรั่งเศสมาครอบครองดินแดนนั่นดีกว่าว่าใครเป็นคนแยกดินแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวออกจากกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่า อยากจะได้ประเทศไทยคือภาคอีสานคืนนั่นน่ะจะมาทวงตอนไหนล่ะคะบอกด้วยนะคนไทยเขาพร้อมนะคะคนไทยเขาพร้อมที่จะให้มารอ ว่าจะมาทวงเอาภาคอีสานคืนเมื่อไหร่เนาะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะภาคอีสานของไทยเรานะคะไม่ได้เป็นของใครเราเป็นของไทยเรามาแต่โบราณกาลแล้วค่ะสวัสดีนะคะ